หูฟังไฮบริด 3 Driver ปะทะไฮบริด 2 Driver เสียงและฟีเจอร์ต่างกันขนาดไหน SoundPEATS H3 กับ TOZO Golden X วัน มาดูพลังเสียงก่อน SoundPEATS H3 เนี่ยโหดกว่าเห็นเห็นเขาใส่มาถึง 3 Driver ต่อข้าง หนึ่ง Dynamic บวก สอง Balance Armature ทำให้เสียงแน่นละเอียดทุกย่าน แถมชิปเซ็ตยังเป็น Qualcomm คิว ซี ซี สามศูนย์เก้าหนึ่ง รองรับ Snapdragon Sound และ Hi-Res Audio เต็มระบบ ส่วน TOZO Golden X วัน ก็เก๋าเกมด้วย Hybrid 2 Driver Dynamic บวก Balance Armature และมีจุดเด่นคือย่านความถี่ต่ำที่ลงได้ลึกถึง สิบสอง เฮิรตซ์สายเบสกระหึ่มอาจจะยังเทใจให้ เอ็กซ์ วัน ได้ง่ายๆ แถมยังรองรับ Hi-Res Audio เต็มระบบ ทีนี้มาดูฟีเจอร์ตัดเสียงและการคุย ถ้าเน้นความเงียบและโทรศัพท์ชัดต้อง เอช สาม เลย เอ เอ็น ซี ตัดได้ลึกกว่าที่ ห้าสิบห้า ดี บี แถมมีไมค์สามตัวต่อข้างพร้อม เอ ไอ ช่วยให้เสียงพูดเราชัดเจนสุดๆ
ฮัลโหลฮัลโหลเสียงไมค์ของหูฟัง SoundPEATS H สาม เป็นยังไงบ้าง
แต่ TOZO Golden X วัน ก็ไม่แพ้ในเรื่องไมค์
ฮัลโหลฮัลโหลเสียงไมค์ของหูฟัง TOZO Golden X วัน เป็นยังไงบ้าง
แม้จะมีไมค์สามตัวต่อข้างเหมือนกัน แต่ก็ได้รับการรับรองจาก ที ยู วี Rheinland มาตรฐานการตัดเสียงรบกวนที่ดีที่สุด แถมยังมีเคสจอ แอล อี ดี และชาร์จไร้สายเป็นไม้เด็ด สรุปง่ายๆ ถ้าชอบรายละเอียดเสียงและมิติชัดเจนสุดๆ รวมถึง เอ เอ็น ซี ที่ตัดได้ลึกที่สุด SoundPEATS H สาม แต่ถ้าคุณชอบดีไซน์ล้ำๆ เคสมีจอชาร์จง่ายและเบสลึกเป็นพิเศษ TOZO Golden X วัน ตัดสินใจเลือกตัวที่เหมาะกับสไตล์คุณแล้วกดตะกร้าได้เลย